ทำอะไรติดขัด ไม่เจริญรุ่งเรือง การเงินการงานไม่ราบรื่น อยากพ้นเวรกรรม แนะนำให้ท่องบทนี้นะคะ เพียงครั้งเดียวเท่านั้น คาถาขออโหสิกรรม และขอขมากรรม สวดแล้วเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมทันที และจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใช้ได้ผลมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านไหนที่ชีวิตกำลังติดขัด หยิบจับอะไรก็สะดุดไปหมด ขอแนะนำให้ลองท่องคาถาบทนี้ดูนะคะ จะท่องตอนตื่นนอน หรือก่อนนอนก็ได้ หรือจะท่องเป็นประจำทุกๆวันก็ดี จะช่วยคลายทุกปัญหาที่มีให้เบาลง นอกจากจะทำให้สบายใจได้แล้วนั้น ยังช่วยให้มีสตินึกคิดตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ เพราะบางทีการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน จะมีกรรมเก่า หรือเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาด้วยตลอด จึงทำให้การใช้ชีวิตและการทำงานหาเงินในแต่ละวันไม่ราบรื่น ติดขัดไปหมด จึงควรอย่างยิ่งที่จะต้องท่องคาถาเพื่อขออโหสิกรรม และขอขมากรรม เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งบทสวดท่องง่ายๆ ดังนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้ เป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า และอย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้หมดทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลบันดาลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเถิด สาธุ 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 คาถาสวดขออโหสิกรรมบทนี้ ท่านผู้ฟังสามารถเก็บไว้ใช้ตอนไหว้พระสวดมนต์ก็ได้นะคะ หรือจะใช้ท่องตอนก่อนนอน หรือตื่นนอนก็ดี ในการท่องบทสวดภาวนา ให้ท่านทำจิตใจให้เป็นสมาธิ แล้วให้ตั้งใจสวดอย่างแน่วแน่ จริงจัง รับรองเพียงท่องหนึ่งครั้งเท่านั้น จะเริ่มเห็นผลอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวพระคาถาบทสวดในวันนี้ หากพูดผิดพลาดบกพร่องตรงไหนไปบ้าง ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังท่านไหน ชื่นชอบ สามารถกดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฟังเรื่องราวต่อไปด้วยนะคะ ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับฟัง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ